สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ Looking good.
I'm gonna start hanging stuff up here while I'm doing this too. Hmm?
Huh?
Start hanging stuff up over here while I'm doing this.
ได้ตัวแมงมุมมาแล้ว ได้ตัวแมงมุมมาแล้ว ตัวแมงมุมมาแล้ว แล้วก็ตัว นี่แม่บ้านจะติดแค่นี้นะคะ ปีนี้ค่ะ ติดแค่นี้ค่ะ จัดแต่งแค่นี้ค่ะ ไม่มากมายค่ะ ลดทีละปีละนิดปีละหน่อยค่ะ ลดปีละนิดปีละหน่อย เดี๋ยวก็จะเอาแมงมุมห้อยไว้ตรงหลอดไฟวันนี้พอบ้านเปลี่ยนหลอดไฟหน้าบ้านใหม่นะคะ ตรงนี้สองอันนะเปลี่ยนแล้วตะกี้นี่ค่ะเออแมงมุมยักษ์ตาแดงเลย ดูลาเวนเดอร์ค่ะ ลาเวนเดอร์แบบ โอ้ย ปั๊มไม่บี ปั๊มไม่บีค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปเอาตัวแมงมุมก่อนหาเอาตัวแมงมุมมาแต่งหน้าบ้านก่อนค่ะ โอ้ยแดดร้อนมากค่ะ แดดร้อนมากค่ะเพื่อนๆ นารินออกไปตรวจงานแม่นะคะเพื่อนๆค่ะ นารินออกไปตรวจงานแม่ You like it there?
Hmm? What's that thing hanging on the flowers? Oh. What's in there?
พก น้องณลินถามว่าอิหยังตากอยู่นี่ มามีเฮ็ดหมูแดดเดียว แห้งเลย งามบ่ลูก อืมค่ะ ดูค่ะ สีสันสวยงามมาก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 เลย
Cookie?
ใบไม้พร้อมสลัดกิ่งก้านแล้วนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ ใบไม้พร้อมสลัดกิ่งก้านเหลือแต่ต้นไม้ยืนต้นรอหิมะลงอย่างเดียวค่ะ ประมาณเดือนหน้าก็จะร่วงหมดแล้วนะคะ แต่ว่าต้นนี้ร่วงจะหมดแล้วค่ะ ร่มแต่ว่าอากาศร้อนจัดมากค่ะ อากาศร้อนมากค่ะ สวยบ้านเปลี่ยนหลอดไฟใหม่อยู่ทางนั้นค่ะ เปลี่ยนหลอดไฟหน้าบ้านและหลังบ้านใหม่ค่ะ Looking good. มา show up นะคะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ show off เนาะคุกกี้เนาะ show off เนาะอ่าฮะนั่นน่ะเป็นน้องมาคุกกี้นั่นน่ะ <laughs> เฮาอยู่สองปอก You think Cookie? Huh? What do you think, Cookie?
Oh, she's scared.
Go see spider.
Cookie? I come to find you. Cookie?
See you, Cookie.
No, no.
See you.
Cookie, the spider came to find you.
อ่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ปีนี้เอาแค่นี้ก็พอค่ะ ไม่เยอะไม่มากไม่น้อยเกินไปกำลังดีค่ะแค่นี้ เอามาจัดแต่งเยอะมากก็ขี้เกียจเก็บค่ะ ลาเวนเดอร์ของนารินสวยมาก
No, no.
พาดองหมาเดินขึ้นมาดูวิวนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูค่ะ ใบไม้กำลังเริ่มสวยงามเลยทีเดียว วันนี้อากาศดีดีบ่ร้อนบ่หนาว พอดีค่ะ อาทิตย์ที่แล้วหนาวทั้งอาทิตย์ค่ะ มาอาทิตย์นี้อากาศอุ่น ไปแล้วน้องหมาก็กีของแม่บ้านนะ วิ่งขึ้นวิ่งลงบนเขาเนี่ยค่ะบนเขาเห็นไหมคะ เพื่อนๆที่รักคะแม่บ้านได้ติดตั้งตัวหุ่นตัวแมงมุม ตัวประดับหน้าบ้านเรียบร้อยค่ะสำหรับวันต้อนรับฮาโลวีนของน้องณลินเนาะค่ะแม่บ้านจัดหน่อยเดียวนะคะ ปีนี้แม่บ้านบ่จัดเยอะจ้ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าจัดเยอะขี้เกียจเก็บค่ะ เพราะว่าณลินก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วค่ะ อีกหน่อยก็คงจะบ่มีประมาณเนี้ยค่ะ ก็จะมีแต่ฟักทองหน้าบ้านแค่นั้นค่ะ ถ้าปีต่อๆไปเพราะว่าน้องก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ โอ้ย เรียบร้อยดูสวยอยู่เด้ค่ะ กับบรรยากาศสีสันกำลังเปลี่ยนสีนี่เนาะ ใบมุ้งใบไม้มีเหลืองมั่ง มีแดงมั่ง มีส้มมั่ง มีน้ำตาลมั่งก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ เนี่ยบรรยากาศโดยรวมณเวลาเนี่ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ดูค่ะ สวยงามบอสำหรับจัดแต่งในวันฮาโลวีนที่จะเข้ามาในวันที่สามสิบเอ็ดน้องณลินมาตรวจแล้วว่า โอเคมามีว่าสัน โอ้ย ลูกสาวลาแม่ปาง ไปแล้ว ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา support และให้กำลังใจแม่ปางและน้องณลินตลอดมานะคะ